ถ้าคุณสามารถพูดให้ผู้ฟังเขาเห็นภาพ ใช้จินตนาการ และเขารู้สึกบางสิ่งบางอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือ เวลาคุณพูดเล่าอะไรต่างๆ นานาเนี่ยทำให้คนที่เขาฟังคุณเนี่ยเขารู้สึกถึงคุณค่าของสิ่งที่คุณพูด นี่ก็คือคุณสามารถทำ storytelling ได้แล้วนะคะ ในเชิงของการขายหรือการสื่อสารนะคะ storytelling อาจจะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมี character มีคน มีตัวละคร อันนั้นคือหนึ่งในวิธีการเล่าเรื่องที่ complete เหมือนการเล่าเรื่องเป็นหนังนะคะ แต่คำว่า storytelling ที่หลาย ๆ คนเข้าใจกันตอนเนี้ย มันควรจะเป็นการเล่าเรื่องที่แค่พูดปุ๊บคนเห็นภาพ เห็นภาพไม่พอ เห็นภาพแล้วรู้สึกสร้างความรู้สึกบางอย่าง ไอ้ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนั้น มันลิงก์ไปสู่คุณค่าของสิ่งที่เรากำลังจะให้เขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะขายเก้าอี้สักตัวหนึ่งนะคะ แทนที่เราจะพูดว่าเออมีผู้ชายคนนึงมาทำอะไรเก้าอี้ตัวนี้เป็นบทบาทยังไงมันของบางอย่างฮีโร่ของมันมันไม่ใช่คนอย่างนี้นะคะ แต่เราสามารถพูดได้ว่าเบื้องหลัง คือการให้ข้อมูลเบื้องหลัง สิ่งที่คนไม่เห็นคืออะไรนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยนะ plain plain ธรรมดาคลาสสิก neat เนียบก็จริง สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือโรงงานนี้เขาผลิตเก้าอี้ให้ราชสำนักหรือราชวงศ์ใช้เท่านั้น อะไรประมาณแบบนี้ การเล่าแบบนี้คือทำให้คนเห็นคุณค่า และรู้สึกภูมิใจที่ได้นั่งที่ได้ซื้อยินดีที่จะจ่ายเงินเพิ่ม ห้า เท่า สิบ เท่า เพียงเพราะฉันจะได้มีประสบการณ์นั้นๆด้วย ซึ่งบางทีนะคะหลายๆคนที่ซื้อของอะไรแพงๆ หรือว่ายอมที่จะจ่ายอะไรแพงๆ เพราะเขาจ่าย story เขาไม่ได้จ่าย feature นะคะ ถ้าเราหัดเล่าเรื่องเป็นบางทีวิธีการคิดก็คือ ให้หาเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น หรือสิ่งที่เป็น ต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านั้น มาเป็นวิธีการเล่า story เพื่อสร้างคุณค่าให้สิ่งที่คุณนำเสนอค่ะ